สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานะครับลาวกาชาดนะครับผมให้ สอง กับ แปด ไปนะครับผลที่ออก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด กับ แปดหนึ่ง นะครับเน้น แปดศูนย์เนาะออก แปดหนึ่ง ใครรูดที่ แปด นะครับเข้าไปที่ แปดหนึ่ง มาสายรูดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ สอง กับ หก รูดสองนะครับผลที่ออก หกศูนย์หก กับ สามสาม นะครับรอบนี้มาเบิ้ลเนาะ เน้น หกหนึ่ง ออก ศูนย์หก นะครับสองไม่มาใครเอา หก ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ ศูนย์หก นะครับ ดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์ผมให้ หก กับ เจ็ด รูด หก ผลที่ออก หนึ่งหนึ่งสองแปดหก แปดหก ของเราไม่มีนะครับใครรูดที่ หก เข้าไปที่ แปดหก นะครับ ก็สรุปแล้วในรอบดึกมาสายรูดสองรอบเอ้ยสองรอบนะครับเนาะตัวเด่นหนึ่งรอบนะครับ ก็สายเจาะต้องขอโทษด้วยนะครับมามาแค่สายรูดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมก็ขอฝากนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับของบ่าวหลองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ค่ำคืนนี้ลาวกาชาดนะครับรอบแรกของเรา รอบแรกของเราผมได้เลขสองนะครับแล้วก็เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองหนึ่ง สองแปด สองเก้านะครับ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า สามตัวหกสองหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP นะครับให้เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก สามตัวห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกติคืนนี้ ผมได้เลขเก้าแล้วก็เลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองสาม สองสี่ สองห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับสามตัวเก้าสอง สามนะครับ นะครับผมแนวทางในรอบดึกก็ประมาณนี้นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ